สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคน สบายดีป้าลุง สบายดี พี่น้องสุขุสุคนที่เข้ามาชมคลิปช่องยายเงิงสบายดีเอื้อยอ้าย ผู้ที่เข้ามาชมคลิป ตอนนี้ก็เข้าไฟแล้วเรียบร้อยแล้ว เข้าไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แอร์ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยากคือความฝันพี่น้อง มันคือมาคือความฝันแท้พี่น้อง มันบ่เคยคิดว่าสิได้แบบนี้พี่น้องเอ้ย ไฟเพิ่นก็ติดให้เรียบร้อยแล้ว เข้าไปทางในเรือนสว่างจัดจ้า อันนั้นก็สิเป็นแม่ใหญ่เงิง แต่พี่น้องเอ้ย เข้าไฟแล้ว ช่างผัดบอกว่าเปิดแอร์บ่ได้ไฟบ่ถึง ได้แอร์มาผัดเปิดบ่ได้บัดนี้ ญ้อนว่าไฟบ่ถึง แม่ใหญ่เงิงไฟเฮาน่ะอิหยังทับอิหยังเกาะแต่ข้าวเจ้าเขาน่ะมันคือไฟน้อยแท้
สามทับเก้า
สามทับเก้า
อืม
เจ้าคือบ่เข้าหลายๆแต่กี้น่ะ
ได้นะบ่มีเงิน
เจ้าเข้าไฟมาจักปีแหละเจ้าเป็นเอาไฟนำกับเจ้ามาจักปีแหละ
เป็นสิบปลายปีเลย
เจ้าคือบ่เข้าหลายๆแต่กี้น่ะ
มันบ่มีเงินนี่แหละมันห้องเขาเจ้าก็เอามาให้เลยก็แล้วแล้วมาให้เฮือนไหนก็ได้ ก็บ่เสนอเอาใหม่
เจ้าเอาหน่อยแต่หัวที่เห็นบ่บาดนี้ ได้แอร์มาเปิดเปิดบ่ได้ เฮ็ดแนวใดบัดนี้
ก็ใส่ไปเป็นนั่นแหละ
ใช้ไปนะมันเปิดบ่ได้บัดนี้
อืม
ไฟบ่ถึง
หาเงินไปเนี่ยแหละ เอาไม่ได้มีเงินไปแล้วก็ใส่ให้ เสนอเอาใหม่ นี่ใบสมโนมโน เสนอเอาอยู่
ได้แอร์มาแล้วเปิดเปิดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ไฟตก
คันเปิดผัด ต้องบ่ให้ใช้อิหยังเลยในเรือน มันเปิดบ่ได้ คันสิดึงไปพะยันแอร์ตายเพิ่นว่า มันดึงแอร์บ่ได้ คือเป็นแนวนี้พี่น้อง นั่นแล้วยายเจ้าบ่ใส่หลายๆ เฮือนแม่ยายเขียวน่ะเราใส่ไพ่เท่าใดซะเราคือได้ฮอดแอร์สองหน่วยสามหน่วย
สิบทับสี่สิบ
ป๊าโธ่เจ้าน่ะสามทับเก้า
อืม
แม่ยายเขียวน่ะสิบทับสี่สิบ
อืม ถ้าลงไพ่สี่สาย
เจ้าน่ะสองสาย
อืม
ควายเมื่อยเลยพี่น้อง มีวิธีเดียวเพิ่นว่าคันอยากเปิดแอร์ คือเขาไพ่เฮือนไผเฮือนมัน คือว่า เฮือนใหญ่ก็ต่างเฮือนใหญ่เฮือนเฮือนเซาซุยนี่ก็ให้เขาเอาใหม่ซะเพิ่นว่าจั่งสิเปิดแอร์ได้ ซั้นละเปิดบ่ได้เพิ่นว่า
ห้อง
เพราะว่าต่อลงมาแต่เฮือนใหญ่เด้พี่น้อง
ห้องบ้านน้องซิโน่ ห้องบ้านโน่น้องซิโน่จักห้องไฟมีแต่สิบทับสี่สิบ เขาอยากเขาอยากให้ถ่ายบ่ได้ไปถาม เขาอยากให้ถ่ายเขาอยากได้สามทับเก้า
ของไผคือบ่ไปถามเขาเจ้า
แล้วไงเขาถ่ายแล้วเบิดก็บอกว่าหันเขาอยากถ่ายเชี่ยวซ่าเชี่ยวซ่าแต่ไพ่เขาทบี เขาอยากได้ไพ่นอก ไพ่ใหญ่
เพิ่นว่าสร้างเพิ่นว่าต้องเข้าเฮือนหลังนี้อีกเฮือนหลังนี้พี่น้องเฮือนหลังนี้ต่างหาก เฮือนหลังใหญ่ก็ต่างหากบ่ให้ต่อลงมาใส่กันเพิ่นว่า เพราะมันเปิดได้บ่ได้เปิดอันอันแอร์บ่ได้เพิ่นว่า ก็ได้แอร์มาซื่อๆแหล้วพี่น้องเอ้ยคันแนวนี้ สร้างเพิ่นก็บอกว่า บัดมีเงินจั่งโทรหาเพิ่นสิลงมาเฮ็ดให้มื้อเดียว ก็เปิดได้เพิ่นว่า โอ้พี่น้องเอ้ย ไพ่เฮาเข้ามานี่จักปีแล้วยาย
แต่ไพ่ผ่ามาทำนี้แต่แล้วก็ลืมเลยจักจักปีแล้วบ่จัก
มันก็หลายปีแล้วเนาะ
อืม
เฮาบ่เคยได้ติดออกติดแอร์ผู้ใดก็บ่ได้บอกแล้วว่ามันเข้าแอร์บ่ได้
ค่ะ อืม โอ้ย แต่ แต่เขาไพ่กันยังไพ่กันยังผู้ได้ผู้บ่ได้ ผู้บ่มีเงินก็บ่ได้ผู้มีเงินเพิ่นก็ได้ไพ่ใหญ่
เจ้าน่ะถูๆใส่บ่จั่งได้สามทับเก้านี่นะ
อืม อืม ดูถูกใจแล้ว สองล้านปลาย ดูถูกใจแล้วผู้ ผู้มีเงินก็ได้สิบทับสี่สิบห้าทับเศร้า
คือ
ผู้แม่บ่มีเงินก็เอาซ้ำบ่มีเงินนะนะ
ส่ำเปิดไพ่ได้
อืมจะเปิด
ก็เบิ่งโทรทัศน์ได้
อืม
แต่อยากเฮ็ดแนวอื่นนี่เฮ็ดบ่ได้เลย
ห้องจะ บ่ห้อง บ่ ว่าก็สิบ่มีการค้าหยังนี่แหละ ห้องทุกข์ก็ว่าซะซะ แต่อันนั้นก็ยัง บืนเอาน้ำหมู่
ย้อนอยากคือหมู่
อืมแต่ปู่บ่ทันได้ไผก็ยังมีฮะก็ได้ก็มี พ่อบ่มี ข้าวน้ำลังก็มี อยากได้
ครอบบ่ฮู้ว่าสิมาใส่ออกใส่แอร์แนวนี้แม่นบ่
เออบ่ฮู้ว่าสิมีเอมีออกว่าสิมี ว่าสิได้ว่าสิมันสิก้าวหน้าปานนี้ว่าจะซะ ว่าสิ
ความคิดเพิ่นใช้แต่กี้เนี่ยพี่น้องเอ้ยบ่มีก็แม่นพอได้แต่เปิดไพ่
อืม อืม
เปิดไพ่เปิดไพ่ก็เบิ่งโทรทัศน์เบิดเท่านั้นพี่น้องกับใช้ได้เบิดเท่านั้นเฮ็ดอย่างอื่นน่ะบ่ได้
โทรทัศน์น่ะ
คือได้แล้วนี่ได้แต่เปิดไพ่นี่พี่น้องไพ่นี่ใช้แล้วเบิดแล้วนี่
อืม
ปัดเปิดแอร์บ่ได้
อืม ได้ คำบ่หาเงินไปซะก่อน จังสิได้เดินไฟใหม่จังสิซื้อหม้อกงเตอใหม่ กับใบสำมะโนไปยั่งยืน จังสิเออจังสิได้มานี่
จังสิได้ เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้แต่ว่าสร้างบัดเรามีเงินเพิ่นว่า
เฮ็ดให้คะแนนมีใบสำมะโน เพิ่นให้ก๊อบใบสำมะโนเม่นให้เด้อเพิ่นว่า คันสิเอาไป เขาเจ้าสิเอาไปเสนอเมือง
ถ้าเขาเจ้าเฮ็ดให้จักมื้อซั้นน่ะ
หัวเขาเจ้าก็มาเฮ็ดมื้อเดียวแหล้ว กัน กันว่ามีเงินสั่งเขาเจ้า
มื้อเดียวบ่
เออมื้อเดียวแล้วก็เจ้ามาก็ใส่ใจใส่หยังก็เจ้าก็กางมาเข้าดวดมันนี่ก็นิ่ง เข้ากระดานแล้วก็แล้วตัดชายน่ะตัดกระเบื้องใหญ่
อืมตัดกับเพื่อนใหญ่ใส่เฮือนไผเฮือนมัน
อืม อืม อืม
ว้าย
ถาม
ไพ่อันนี้สิเป็นสร้างนะพี่น้องไพ่น่ะแอร์หั้นน่ะเปิดบ่ได้บ่
อืม
เออมันก็บ่ได้แล้วไฟมันจะตก จะต้องได้ดึงมาใหม่ตืม
อืม
เพราะว่ามันใส่หลายได้สายของเรามันก็บ่ใหญ่นะน้อยๆดึงมา
ต้อง
ต้องได้ดึงลงกงเตอใหม่อีกหน่อยหนึง
อืม
หักได้อยู่อยากร้อย
สร้าง
ไฟ
ผมหมายเออเรื่องไฟยัน
เป็นเปเนาะ
แม่นถึง
แพ้เครื่องมัน
ยันบ่คุ้มเหิงเออ
อืมมันมันแพ้เครื่องน่ะมันสิตายว่าซั่นซะเว้าแจ้งอืมมันสิ
แม่นยันมันตายไว้
ไปบ่ถึงเพื่อน
ตาย
อืม
กับตู้นะ
เอน่ะสิตายมันไผบ่ถึงตุดๆติดๆน่ะ
แล้วย้านแอร์ตาย
เออย่านแอตาย
คือต้องลงไฟใหม่แม่นบ่อ้าย
แม่นแม่น
อืม
ลงไฟใหม่มาใส่เฮือนหลังนี้โดยเฉพาะ
เออแยกเป็นของไผของมัน
แยกเป็นของไผของมันเป็นเฮือนหลังไผหลังมัน
แม่นค่าไฟ
จั่งสิได้เต็มร้อยแม่นบ่แอร์น่ะ
เออร้อยบัดนี้ครับแยกมาว่าซี่นะ
เออ
คันเราสิมาฟื้นแบบนี้น่ะแอร์ตายบ่หรือว่าจั่งใด
แม่นแม่น
แอตาย
บ่จะกุ้มแล้วมันมันลากไฟปกติมันกินสองร้อยซาว
อ๋อ
ไผมันมี
บัดนี้ไฟมีแต่ร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบเท่านั้นเออ
มี มีแต่ได้เจ็ดสิบแปดสิบ
มันบืน
ไผมากินสองร้อยเศร้าบ่มันจะว่ามัน
แม่น
ดึงมันจะที่หนาแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ว่าได้หมดเลยนะ
เออเออที่เขานี่แล้วก็คือว่าโอ้ยโอเคมัน
ไอ้ก็ซ้อนนี่
จึงใช้สะดวก
อืม
อืม
อายุการใช้งานมันก็ยาวนาน
อืม
สิบปีสามปีไปแล้วคันไฟมันปกติมันได้
อืม
คันแบบนี้นี่บ่รอดฮอดปีซะบ่จ๊ะ
เอออันนี้ยันบ่อยากรอดได้เบิ่งมันบืน
เออบ่รอด <laughs> บ่รอด
บ่
แล้วจะว่าพยายามมาแล้วลูกเอ้ยเห็นได้
บ่ต่างหยังกับ อืม
เฮาคันแม่ที่เขาทิปสิบอันสี่สิบทับสิบแต่กี้ก็บ่มีเงินถึง
อืม
ก็เจ้าไป สามสี่หมื่นพู้น แม่ก็บ่มีเงินเอาแต่สองหมื่นเอาแต่หมื่นปลาย
อืม คือส่งหาเขาก็มันใกล้เด้เขาบ่ได้ดึงไกลเด้มันมีอยู่เห็นติดแต่พุ่นห้วยไกล
อืม อืม
โอ้มีเอนะแท้น่ะ
เฮือน มีไกลเฮือนนั่น
เออเฮือนเสียคงนี่เด้
พ่อหมอเพิ่นน่ะนะ
เออเฮือนไอช่อนะ
อืม
อืม
เออเฮือนลีชอเพิ่นก็ใส่แล้ว
เห็นติดพนาคือกันนั่น
อืม
มันเฉพาะหลังเดียวอันนั้น
อืม
หากเราดึงใกล้ๆแต่ตะข่ายมาเด้มันถือว่าไฟแล้วมันแห้งเนี่ยได้มัน
อืม
อืมมันไกลเนาะ
สายใหญ่
อืม
เอาดึงมาใหม่เขาก็เอาสายใหญ่ขึ้นตัวนี้เอาสายเบอร์สิบหก
อืม
อืม
ตัวนี้มันสายเบอร์สิบ
อืม
ไอ้โชคดึงมาใส่โอ้ย
เอาแต่ คันได้เงินก็เอาแต่สร้างสิมาใจให้และแนวได้
อืมแม่น
คัน
มันดี
เขาก็แนะนำ
คันคันแม่นนั่นน่ะ
อืม
นั่นแหละ
จักจักมือมาเฮ็ดให้อ้าย
โอ้ยมือเดียวเลยบ่
เออมือหนึ่งแล้วเฮ็ด
โอ้
กันว่ามันจะพร้อมโอเคแล้วก็มีแต่
โอ้โหมือนะ
อืมเครื่องมือครับ
ของ
อืมเครื่องมือก็แล้วมาดึงมาบ่
ของมันมีเสามัน ครึ่งมือครึ่งมือก็แล้ว
แม่น
อ๋อ
เสามันมีเลยเอามาตรงกัน
ของเสาก็มีหยังก็มี
อืม
เลยบ่
เออฝากไว้นำกันมีแต่เอารางมาหัดใส่นำกันมาเลย
เนี่ยอืม
อืม
ก็เจ้าหักสิแต่งมาเองดอกแม่ได้ก็ได้
เออเดี๋ยวเฮ็ด
เดี๋ยวมันสามแล้วเวิร์ด
เออแล้วหมดแล้วหมด
ถึงซ้ายถึงยัง
อืมใช่
สายเสื้อเออหม้อกูเตอพร้อมแล้ว
ทั้งหมอของเตอน่ะ
เออ
ทุกชนิด
อืม
ของเล่าเบิดว่าสิซะมาใส่กระดานที่ปืบ
อืม
เออว่าลงกระดานใหญ่
คือมีแต่เวสายตัวไปทางเฮือนหันมาเข้านี่แล้วก็แล้ว
โอ้ โห
อืม
สั่งสรุปมาเรียบร้อยพี่น้อง <laughs> อิ่มอยู่บ่
เอาเอง
เย็น
เลี้ยงเขาเพิ่นพร้อม
แล้วน่าอะไรครับ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่ครับ
เรียกเขาเพิ่นนำ ไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแรงสุขุสุคน สำบายดีพี่น้อง